เสียงอ่านนี้เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับฟังที่พิการทางสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่สะดวกในการอ่าน หนังสือร้อยนิทาน ล้านกำลังใจ one hundred Wisdom Stories ร้อยนิทานเพื่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และความงดงามแห่งปัญญา เขียนโดย Margaret Silf แปลโดย นาริตะ อ่านโดยแสนหวาน ท่านจะได้พบกับนิทานสั้นๆ ที่ต้องค้นหาบทสรุปบรรทัดสุดท้าย ด้วยตัวท่านเอง ผ่านปลายปากกานักเขียนนักคิดชั้นนำของโลกต่อจากนี้ ภาคที่สอง สมบัติในชีวิตประจำวัน Treasure in Everyday Life เรื่องที่ยี่สิบสอง พิณซิทเธอะ The Zither การละครั้งหนึ่ง มีบุรุษที่แสนดีและจริงใจคนหนึ่ง ผู้แสวงหาหนทางแห่งความสุข และหนทางแห่งสัจธรรม วันหนึ่ง เขาได้ไปหานักปราชญ์เฒ่าผู้หนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถชี้หนทางที่เขาปรารถนาได้ นักปราชญ์ผู้นั้นต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น เมื่อเขาเข้าไปนั่งอยู่ตรงประตูหน้าเต็นท์ ภายหลังจากที่ต้อนรับชายหนุ่มด้วยชามิ้นแล้ว นักปราชญ์เฒ่าก็พร้อมที่จะเปิดเผยถึงเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสุขและสัจธรรมดังกล่าว ก่อนอื่นท่านควรจะต้องรู้ว่ามันอยู่ไกลจากที่นี่มาก เขากล่าว แต่รับรองว่าท่านจะไม่หลงทางแน่ เพราะในที่สุดแล้วท่านก็จะเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่เราจะอธิบายให้ท่านฟังโดยละเอียด ซึ่งตรงใจกลางหมู่บ้านนี้ ท่านก็จะพบกับร้านขายของเล็กๆสามร้าน ซึ่งตรงนั้นแหละ ที่ความลับแห่งความสุข และวิถีแห่งสัจธรรมจะปรากฏแก่ท่าน มันเป็นเส้นทางสายยาวที่ยาวไกลจริงๆ ชายหนุ่มผู้แสวงหาคนนั้นต้องเดินผ่านหุบเขามากมาย ต้องเดินข้ามแม่น้ำหลายสาย แต่ในที่สุดเขาก็บรรลุถึงหมู่บ้านดังกล่าว ซึ่งหัวใจบอกกับเขาว่า ที่นี่ล่ะ คือสถานที่ที่นักปราชญ์ผู้นั้นบอกมา นี่แหละ คือสถานที่ที่เราแสวงหา และที่แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตรงกลางหมู่บ้าน มีร้านขายของเล็กๆอยู่สามร้านตั้งอยู่ แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปภายใน ชายหนุ่มก็ต้องพบกับความผิดหวังอย่างยิ่ง เพราะในร้านแรก สิ่งที่เขาพบก็เพียงแค่ม้วนลวดที่กองอยู่ในร้าน ในร้านที่สองไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลย เพราะมีเพียงแค่เศษไม้ชิ้นเล็กๆเท่านั้น และในร้านที่สาม มันก็มีเพียงอะไรบางอย่างที่เป็นโลหะ ที่ทำให้เป็นรูปร่างขึ้นไว้ด้วยฝีมือหยาบๆ ชายหนุ่มเดินทางออกจากหมู่บ้านแห่งนั้นด้วยความเหนื่อยล้าและหมดกำลังใจ เขาพบลานโล่งเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่พอจะใช้พักนอนค้างคืนได้ เมื่อถึงยามราตรี พระจันทร์ลอยดวงเด่น สาดแสงสว่างนุ่มนวลลงทั่วบริเวณนั้น และขณะที่เขากำลังจะเคลิ้มหลับนั่นเอง ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงดนตรีที่ดังจากหมู่บ้านแห่งนั้น เครื่องดนตรีชนิดใดในโลกนี้เล่า ที่จะสามารถรังสรรค์บทเพลงอันไพเราะได้ถึงเพียงนี้ ชายหนุ่มผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว และออกเดินตามเสียงดนตรีนั้นไป และแล้วเขาก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่ง เมื่อได้พบว่ามีชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังนั่งเล่นพิณซิทเธอะอยู่ เมื่อเขาเห็นอยู่ว่าพิณซิทเธอะนั้นถูกประกอบขึ้นด้วยลวด เศษไม้ และโลหะ ซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาเห็นวางขายอยู่ในร้านทั้งสามเมื่อตอนกลางวัน และทำให้เขารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งนั่นเอง ทันใดนั้น เขาก็บังเกิดความเข้าใจว่า ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีองค์ประกอบของสิ่งต่างๆ เข้ามาเป็นเครื่องรองรับ และองค์ประกอบเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีความพร้อมสำหรับเราอยู่แล้วทั้งสิ้น